อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ มาดูนะครับ วิธีซอยมีดใหญ่นะครับ มีดเล่มใหญ่ๆ มีดเล่มใหญ่ๆ เราจะกรีดไม่ค่อยคล่องตัวนะครับ แต่ไม่ต้องกดมีดเลยนะครับ แล้วหน้าจะเรียบ ซอยขี้เปลือกมาบางๆเลยนะครับ มีด ที่มันใหญ่นะครับ แต่ถ้า เรา กรีด แบบขี้เปลือกหนานะครับ มันก็จะหนา มันก็มีเทคนิคนะครับ ที่จะกรีดให้เปลือกมันบางนะครับ ต้อง เสียเวลานิดนึงนะครับ ขี้ยางมันติด แกะ ขี้ยางมัน ตอกไม่เข้านะครับ เสียดายก็เสียดายนะน้ำยาง แต่ก็ต้อง ลอกขี้ยางออกก่อน ว่าจะไม่ลอกนะครับ เมื่อกี้ก็เลยกรีดเลย ลอกเสร็จมันก็จะ ไหลคล่อง กรีด เอียงมีดก็ได้นะเอียงมีด กรีดชักเส้นหน้ายางมันจะเป็นเส้น สวยงามนะครับ แต่เปลือกมันจะ กินเปลือกหนา สิ้นเปลืองเปลือกยาง สิ้นเปลืองหน้ายางนะครับ ถ้าเรากรีด เอียงมีด อัตราการออกของน้ำยางการกรีด เอียงมีดจะออกน้อยกว่านะครับ ออกน้อยกว่ากรีดแบบ ให้มันพอดีพอดีนะครับ กรีดไม่ชักเส้น กรีดปกติกรีดไม่ชักเส้นนะครับ แค่เปลือกบางๆนะครับ น้ำยางมันก็จะ ไหลดี แล้วก็ออกดีด้วยนะครับ ยาง ที่ต้นสมบูรณ์ดี ยังไงก็ออกดี ตรงนี้เป็นยางพาราพันธุ์พื้น พันธุ์โบราณนะครับ ผมเอาเมล็ดมันมาปลูก แต่ช่วงผลัดใบจะกรีดยากนะครับ เนื้อเยื่อมันไม่เสมอ ยางสายพันธุ์นี้ เปลือกจะออกแข็งนิดนึง มันจะมีอีก บางพันธุ์นะครับที่มันเปลือกมันนิ่มมากเลยนะครับ เวลาเรากรีดนะครับ มีดสำคัญไม่ต้องกำแน่นนะครับ อย่าสุ่มคม ด้านนอกนะครับ ด้านนอกทางด้านหูมีดกับเดือยมีดเยอะจนเกินไปนะครับ เวลาเรากรีด เราไม่ต้องออกแรงกด การกรีด ยางที่ ทำให้ยาง หน้ายางของเราเสมอนะครับ จิกเบาๆอย่างนี้นะครับ ให้ทิศเนื้อเยื่อเจริญแล้วก็ ไม่ต้องกระตุกเยอะ กระตุกนิดเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นยาง อายุกว่ามากกว่าต้น แรกที่ผมกรีดนะครับ ตรงนี้ผม ปลูกก่อนนะครับปลูกก่อน ก็กรีดซ้ำเปลือกได้ด้วย จะดีที่เปลือกมันหนานะครับเปลือกหนายางเปลือกหนาท่อน้ำยางใหญ่น้ำยางมันก็จะออก เยอะ ถ้าเปลือกบางยังไงก็ ไม่ค่อยออกนะครับ ใบยาง ถ้าใบยางไม่สมบูรณ์ต้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับท่อน้ำยางก็ไม่สมบูรณ์ มือซ้ายเราแค่ประคองนะครับประคองมีดไม่ให้ตกร่อง มือขวาทำการ กรีดกระตุกซอยมา หน้ายางมันจะเสมอเรียบแล้วก็น้ำยางมันจะออกดีกว่าการกรีดลากยาวๆ คือที่บอกได้ผมลองมาหมดแล้วนะครับ ลองมาหมดแล้ว แล้วไปกรีด เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง คนที่กรีด ลาก กับผมที่กรีดซอยสั้นๆนะครับ ยางที่ผมกรีดออกเยอะกว่า ต้นโตอย่างนี้นะครับ ก็ ต้องเป็นยางอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ดูน้ำยางนะครับมันไหลดีนะครับต้น ผมอยากจะดูแลให้ต้นโตอย่างนี้นะครับ ทุกต้นแต่มัน ไม่โตนะครับ จะให้ยางต้นโตได้ก็ต้อง ปิดหน้ายางนะครับหยุดพักการกรีดไป ยางถึงจะต้นโต ถ้าเรากรีดไปด้วยเรา ดูแลไปด้วยมันก็จะโตช้านะครับ ก็ดีกว่าเราไม่ ดูแลนะครับ เปลือกมันบางเราก็ต้องเอียงมีดหน่อย โอ้ ยางอยู่ข้างใน ครับ เราจิก จิกบางๆนะครับแต่ให้ลึก ให้ลึกให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญ เนื้อเยื่อเจริญจะออกสีขาวๆเหลืองๆ มีดเล่มนี้ใครสนใจก็สั่งซื้อนะครับ ได้ที่เพจอุดมทองมีดกรีดยางทางเฟซนะครับ ผม ไม่ทราบนะครับว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ผมมาลองกรีดดู เหล็กใบเลื่อยนะครับมันคมมาก มันคมนานนะครับ นานกว่าเหล็กอื่นทั่วไปเลย เหล็กใบกบ ยังเทียบไม่เท่ากับเหล็กใบเลื่อยนะครับเหล็กใบเลื่อยนะ ใบเลื่อย ของโรงงานที่ เลื่อยไม้ยางนะครับ มีความคมเวลาเขาเลื่อยไม้ยางนะครับ การรุนไม้ แป๊บเดียวนะครับ ใบที่เขาเปลี่ยนเขาไม่เอานะครับ มันหมดคม เขารับ คมแล้วนะครับแต่ใบมัน เหลือน้อยนะครับก็ทิ้ง ก็ขาย ต้อง เอามาตีมีดได้นะครับ เหล็กมันจะคมดี คือถ้า เหล็กใบเลื่อยไม่ดีมันก็จะ เขาเอาไปทำเลื่อยไม้นะครับ ได้แค่ท่อนสองท่อนก็ ต้องเปลี่ยน ดังนั้นต้องคม อย่างมากเลยนะครับ ทางใต้จะเรียกว่ามีดมันดูดน้ำยางนะครับดูดน้ำยาง ดูดน้ำยางออกดีมาก นะครับจิกบางๆนะครับจิกบางๆ แต่ให้ลึก ความลึกชิดเนื้อเยื่อเจริญ กรีดเปลือกหนาก็ใช่ว่ายางจะออก ต้นโตเมื่อกี้มีดมันคนละร่องกันนะครับกับ ผมกรีดร่องตัววีมีดทรงขวานวันเมื่อวานนะครับต้นโตเมื่อกี้นะครับ ผมมากรีดก็ มีดขอพระเล่มนี้เป็นร่องตัวยูนะครับร่องมันจะกว้าง ร่องทางด้านในนะครับมันจะกว้างกว่า แล้วมันจะกินเปลือกยางกว้างกว่า แต่ความหนานะครับต้นเมื่อกี้หนา หนามาก แต่ต้นนี้ผมกรีด บางนะครับบาง ความหนาบางช่วงนะครับบางช่วง ที่ต้องกรีดหนาเพราะว่าต้องการให้หน้ายางมัน เสมอกัน ให้รอยกรีดมันเสมอกัน ถ้าเราไม่ซอยซ้ำ เวลาเรากรีด หน้ายางจะไม่ค่อยเสมอ ลองดูนะครับลองดู เพราะการซอยซ้ำซ้ำซ้ำตรงที่ ไม่เสมอเท่านั้นนะครับ ขี้ยางถ้าเรา ไม่แกะออก ไม่ลอกออกมันก็จะกรีดเร็ว ยางแก่ ต้นโตๆอย่างนี้นะครับ ออกดี แต่เสียดายนะครับ บางแปลงเขา พอ ก็กรีดสอยหมด นะครับ น้ำยางออกเร็วมาก ผมชอบนะครับมีดเล่มนี้มัน รุ่นนี้นะครับ มันกรีดหน้ายางเสมอดี ไม่ต้องไปเอียงไม่ต้องไป กรีด ทับหน้า ฝนตกราดหน้า ยางหน้ายางไม่ค่อยสะอาดเลยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลย ตัวนี้เป็น1024นะครับ1024เปลือกมันจะแข็งนะครับ น้ำยาง ถ้าปลูกยกแรงมันจะไม่ออกนะครับ1024ออกหน้าแรก จะเป็นตายนึ่งหมด น้ำยางมันข้นดีนะครับ ถ้าเป็นขี้เส้นเยอะ ขี้เส้นหนา ตรงนี้กรีดซ้ำเปลือกนะครับ ตรงนี้เป็นเปลือกเดิม เปลือกแรก เพราะว่ายางผมแบ่งเป็นสองหน้านะครับ พอเปิดแปลง แปลงที่ปลูกใหม่ก็มาแบ่งเป็นสามหน้านะครับ เท่ากับแปลงเล็ก แปลงใหม่นะครับ ก็เลยมีท่อนหนึ่งกรีดซ้ำเปลือก ท่อนหนึ่งไม่กรีดเปลือกแยกนะครับ จิกบางๆนะครับ บางๆก็พอ ไม่ต้องจิกหนา ถ้าเราจิกไม่หนา เวลาเรากรีดมาก็มันจะไม่หนานะครับ ความหนาของเปลือกยาง เฉพาะตรงที่มันไม่เสมอนะครับ เราค่อยกรีดซ้ำ คลิปนี้ให้ดูยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมอบให้ FC นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ